Kaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
Kaset 5G podcast ในตอนนี้เรานั่งคุยกับพี่พิมลสุภาพเพชรถึงก้าวต่อไป หลังจากที่ได้รับประสบการณ์การทำไร่อ้อยจากพี่เขยครับ โอเคพี่มนต์ครับเราไปคุยกันต่อนะพี่เนาะคุยกับผมนะโอเคพี่เห็นบอกว่าพี่ทำไร่อ้อยเนี่ย แรกๆพี่ทำแบบเดิมๆโดยใช้แรงงานคนพี่ทำยังไงพี่
คือแต่ก่อนนะ ชุมชนของผมแรงงาน ค่อนข้างจะหาง่าย
อืม
คือ ปีหนึ่งนะผมใช้แรงงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50-60 คน
อือฮึ
ที่มาทำกิจกรรมมาตัดอ้อยมาอะไรอยู่ในไร่
โอ้ก็ ค่าใช้จ่ายก็สูงเนาะ
ค่าใช้จ่ายก็สูงหนึ่งก็มัดจำไปมัดจำแรงงานบ้างไปอะไรไปมัดจำแล้วไม่มา
อืม อืมอืม <chuckles> ไม่มาด้วย
ตัดอ้อยไม่ทัน
อืม
เปิดเรื่อง
อืม
ตัดอ้อยไม่เสร็จ
ครับ
ทันฤดูกาลเข้าโรงงาน
ครับ
ก็เลยเกิด มีปัญหามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แต่ก่อนพี่เขยยังไม่เสีย
ครับ
ก็ยังมีปัญหามา
อืม
เสียว่ามาสะสมของยุคของผม
ครับ
ปี53 54ที่ผมเข้ามา
ครับ ครับ
เกิด มีการเปลี่ยนถ่าย
อืม
ผมก็เริ่มไปดูงานในหลายที่
ไปดูงานที่ไหนพี่
แต่ก่อนช่วงแรกๆก็ไปดูอยู่ที่ ของมิตรผลของโรงงานก็พาไปดูพวกเครื่องจักรของโรงงาน
มิตรของโรงงาน อ่า อ่า
เริ่มโมเดิร์นฟาร์ม
อ่า
การจัดการเริ่มจาก
อืม
ใช้แรงงานคนใช้เครื่องจักร
อ่ามาผสมกัน
เกษตรแปลงใหญ่มาผสมผสานกัน
ผสมผสานกัน
พอดีเริ่มไปจริงจัง ปี 54ผมได้เป็นตัวแทนของทางมิตรผล
54ครับ มี
ของภูเขียวนี่แหละประมาณ12คน
ครับ 12คน
ได้ไปดูงานอยู่ที่ออสเตรเลีย
อ๋อไปดูงานออสเตรเลียไป
ครับ อยู่ประมาณ10วัน
10วันอ๋อเขาให้ไปดูอะไรพี่
10 วัน ไปดูการบริหารจัดการเรื่องการทำไร่นี่แหละ
อืม
เริ่มจากการเริ่มการเตรียมแปลง
อืมอืม
การเตรียมแปลง การใช้เครื่องจักร
อ๋ออืมอืมอืม
นำ ถุงนำส่งโรงงาน
อืมอืมอืม
การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่ก่อนเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน
อืม อืม
ที่ออสเตรเลียก็มีปัญหาเรื่องแรงงานเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ไปดูฟาร์มของที่ผมไปดูเนี่ย
อืม
คน 3-4 คน
ครับ
กับลูกน้องอีก 2-3 คนที่มีครอบครัวอยู่3คนคนประมาณ6คน
อืม ทำได้
เขาทำได้ถึง 2-3 พันไร่เขาทำ
โอ้6คนเนี่ยนะ
เขานำเครื่องจักรเข้ามา
อืม
ผมก็ ทึ่งเหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นที่เข้าไปดู
อืม
มีแต่เครื่องจักรใหญ่ๆที่เรายังไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ครับ ที่ออสเตรเลียพี่ไปเห็นอะไรบ้างที่พี่สนใจในการทำอ้อยเครื่องจักรเนี่ย
คือหลักๆเลยเนี่ย รถตัด
รถตัด
รถตัดที่ใช้แรงงานทดแทนแรงงานคนเห็นเลย
สมัยก่อนเราก็จ้างคนตัดอย่างเดียวเลย
คนใช่ใช่ คือเขามีรถตัดคันหนึ่งน่ะเขาสามารถ
อ่า อ่า
ตัดอ้อยได้ปีละ 2-3 พัน 30,000 ตัน
โอ้โห
2-30,000 ตัน
โอ้
ถือว่า ตัดเรื่องแรงงานคนออก
อืมอืมอืม
50-60 คนนั้นได้เลย
อืมอืมอืม
ค่อนข้างจะ
อันนี้
สบายกว่าเรา
อันนี้ที่พี่สนใจเรื่องเครื่องจักรรถตัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะและมีอย่างอื่นไหมพี่ที่สนใจ
หนึ่งคือการ เตรียมดินเตรียมแปลง
เออ เออเขามีที่
เขาจะมีเขามีเครื่องจักรพวก
อ๋อมีเครื่องอีกอืม
ใหญ่พร้อมกว่าเรา
อืม
เรา
เฉพาะการเตรียมแปลงเตรียมดินก็มีเครื่องจักรแล้ว
ใช่ใช่ใช่เครื่องจักรเขาเนี่ยค่อนข้างจะ
ของเรา ของเราต้องขุดเอางี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือของเรามันมีอยู่แต่ว่ามันเล็กกว่าเขาไป
อ๋อไม่ได้ของเขา
เขาวันละ40-50 ไร่
เออเออ
เรา ได้วันละ10 ไร่หรือ5 ไร่ประมาณนี้ <laughs> มันต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
<laughs> ต่างกันเนาะ ต่างกัน40-50%เลยเนาะทำไมเขาเลือกพี่ไปเขามีการคัดเลือกอย่างไรถึงเป็นพี่ได้ที่ไปดูงานที่ออสเตรเลีย
ใช่ใช่ ถ้าความคิดของผมนะ
อ่า
เขาอาจจะดูได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่
เป็นคนรุ่นใหม่
กล้าคิดกล้าทำประมาณนี้
ปี 53ก็ประมาณ10กว่าปีที่แล้ว
ที่ 54ครับปี 54 54ครับ
เอา 54 โอเค54 มันก็10กว่าปีที่แล้ว
54 ครับ
ก็ยังอายุไม่เยอะเนาะ
ใช่ครับ
ก็40กว่าๆก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะอันนี้เขาดูว่าพี่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ ใช่ครับ
เขาก็ถึงคัดเลือกให้ไป
ครับ
มันบวกกับอย่างอื่นด้วยไหมที่ว่าเรา มีการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย
เขาอาจจะมองว่าศักยภาพของผมมันน่าจะไปถึงในจุดนั้น
อ่า
สำหรับเครื่องจักร
อ่า
ที่จะนำมา
ครับ
ทำในไร่ประมาณนี้แหละ
ครับ
เขาต้อง มีมุมมองหลายๆอย่างอยู่แต่ว่าผม
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่รู้
มี
อันนี้เขาเอาไปเพื่ออะไรเพื่อพอไปดูปุ๊บเราอาจจะเอาความรู้ที่ไปดูงานมาแนะนำให้
ใช่ ใช่เขาเอาความรู้เขาก็ถามอยู่ว่าได้ความรู้อะไรมาที่มา
อ่าอ่า พอไปดูงานแล้วเนี่ยพี่เอากลับมาใช้ประโยชน์อะไรกับ ชุมชนหมู่บ้านตัวเองตำบลตัวเองบ้างพี่
ครับแต่ก่อนผมจะไปเนี่ยผม ก็คุยกับครอบครัวแล้ว
ครับ
คุยกับครอบครัววางแผนแล้วว่า
อืม
ถ้าเราจะทำอ้อยต่อไปเนี่ย
อืม
เราต้องเอาเครื่องจักรเข้ามาช่วย
จะทดแทนแรงงานเลย
ช่วยเราจะมาลักษณะไหนเราต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะ
ครับ
เรามาดูแรงงานดูอะไรในชุมชนของเราเนี่ยแทบจะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วหายากไปทุกวัน
ครับ ครับ
ก็เลยกลับมาคุยกัน
ครับ
กับครอบครัว
ครับ
มาคุยกันเรื่องรถตัด
อ่าอ่า
อันดับแรกคือเรื่องแรงงานค่าคนตัด
อ่า อ่ารถตัดเลย
เอารถตัดเลย
ครับ
ตอนแรกว่าจะรถมือสอง
อืม
คุยกันรถมือสอง
อืม
แต่ว่าผมไปดูรถมือสองที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างจะ
มันแพง
แพงเหมือนกัน
อ่า
5 ล้าน6 ล้านเหมือนกัน
เออ
แต่ว่ามันมีอยู่คันสองคันก็มีการ คนที่ไปด้วยก็อยากผู้นั้นคนหนึ่งก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้ผมก็เลยไม่เอา
เออ ไม่เอา
ไม่เอาเลยช่วงนั้นก็เลย
เออ
ตัดสินใจคุยกับครอบครัว
อืม
ปีนั้นออกรถใหม่เลย
เอาใหม่เลย
54ผมตัดสินใจเลย
เหรอ
ก่อนจะออกเนี่ยผมก็มาคุยกันก่อนนะ
อืม
เอาแค่ญาติที่มีปัญหากับผมนะเหมือนกันกับผมนะ
ครับ ครับ
ที่มีอุดมการณ์เหมือนกันอยู่ประมาณ8
อืม
หรือ 9 คน
อือฮึ
มาคุยกัน
อืม
เขาก็มีเขาทำอ้อยเขาก็มีปัญหาเรื่องแรงงานเหมือนกัน
อืม
มาคุยกันจับกลุ่มคุยกัน
ครับ
อยู่9 คน
ครับ
ครับนี่แรกๆก็เอาคนใกล้ชิดเอาแค่ญาติมาคุยกัน
ครับ
มีพื้นที่อยู่ประมาณ 2,000 ไร่
ครับ
ปีนั้น
ครับ
ผมก็เลยว่า ตัดสินใจเอารถตัดเลย
เอารถตัดเลยซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่เลย
มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลย
เท่าไหร่
ช่วงนั้นราคาประมาณ12 ล้าน
ว้า
ช่วงนั้น
12 ล้านซื้อเลย
12 ล้านซื้อเลย
ซื้อเลยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องจักรที่พี่เริ่มเอาเข้ามาทำในไร่อ้อยของพี่
ครับ ใช่ครับ ก่อนจะทำก่อนจะออกรถตัดมันค่อนข้างจะสูงนะการลงทุนก็มีรถ
ใช่
พวกประเภทรถ10 ล้อ
ครับ
รถ10 ล้อก็ประมาณ9 คันหรือ10 คัน
โอ้
ช่วงนั้นผมมี8 คันก่อน 8 คัน
อืม อืม
ผมมีรถ10 ล้อแค่คันเดียว
ตอนนั้นนะ
ครับ
แรกๆเลยนะ
ครับผมก็มาจับคุยกลุ่มกัน
อืม
ก็เอารถแค่ญาติเนี่ยแหละที่มีอยู่แล้วนะ
อ่ะ ครับ
มาวิ่งด้วย
อ่า
อยู่ในกลุ่มของเราเราไม่กินรวบนะพูดง่ายๆเราไม่กินหมด เรากินรถตัดแบ่งกันไป
แบ่งกันเนาะ แบ่งกัน
เขาก็เอาพื้นที่มาช่วยเรา
ครับ
คุณก็เอารถค่าบรรทุกไป
ครับ
ผมก็ค่าตัดมาประมาณนี้
อ่า ก็แบ่งกัน
ก็เลยจับกลุ่มกัน
อืม
คุณมีรถไถก็มารับเหมาในกลุ่มของเรา มีส่วนหนึ่ง
ทางเลือกในการใช้แรงงานให้น้อยลงแล้วหันมาใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยแทนพูดแล้วฟังดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเพราะราคาที่สูงลิ่วหนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตอนหน้าห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยวันนี้สวัสดีครับ